ตำซั่วปูม้าดองจ้ะทุกคนตำซั่วทะเลนะคะ มีหอยแมลงภู่มีปูม้าดองมาจวดๆนำกันเด้อจ้ามื้อนี้หญิงบ่ได้กินตำหลายมื้อแล้วเนาะค่ะแกงหน่อหมอกหน่อไม้ไปอยู่มื้อนี้สิมานึ่งข้าวแล้วก็ตำปูม้าดองกับหมักซี่โครงปลาร้ามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี จ้าทุกคนเมืองโลดเลิกงานมามาเขาไว้ก็เลยหนึ่งจ้ะทุกคนอายออกทวนๆเลยเมนูวันนี้นะคะ มีส้มตำมีย่างซี่โครงย่างซี่โครงมื้อนี้เฮาสิหมักแบบใส่ปลาร้าอย่างเดียวกับกระเทียมเนาะจ้ะทุกคนปลาร้าก็คือเก่าจ้าปลาร้าสูตรดั้งสูตรเดิมปลาร้าสูตรแซ่บสูตรนัวคือเก่าจ้ะปลาร้าคูนงนะคะ ฉันสั่งมาไว้กินอยู่ห้องเป็นกล่องใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นแบบว่าแพ็คหนึ่งโหลเลยจะยิงสั่งมาทุกเดือน สิ้นเดือนจะกระสั่งแล้วสิ้นเดือนจะกระสั่งแล้วสั่งมาไว้กินเพราะว่าติดปลาร้ายี่ห้อนี้แล้วเนาะจ้ะลูกเพจถามเขามาหลายเด้อหญิงว่ากินปลาร้ายี่ห้อหยังก็จะแท็กเพจโรงงานนำปลาร้าไว้ให้เด้อค่ะทักไปสั่งกับโรงงานเพิ่นโดยตรงได้เลยทั้งเฮาบ่ได้ขายจ้ะหญิงแต่ว่าสั่งตรงกับโรงงานได้เลยเพิ่นมีจัดส่งฟรีแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางนะคะจัดส่งฟรีนี่น่าจะตั้งแต่หนึ่งโลขึ้นไปเนาะค่ะทุกคนมื้อนี้สิย่างใส่หม้อทอดไร้น้ำมันจ้าทุกคนย่างแบบด่วนแบบไวแบบบ่ต้องดังทงดังทานกันเลยเนาะจ้ะบรรยากาศก็คือเก่าจ้าเลิกงานมาฝนตกเนาะหญิงเบิ่งข่าวหญิงเอ้ยจังหวัดสกลนครน้ำท่วมจ้าปีนี้น้ำมาเร็วอีหลีหญิงเอ้ยโรงเรียนฐานนาลายน่ะท่วมแบบว่าจนเพียงหัวเข่าจ้าทุกคนผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลส่งข่าวในเด้อจ้าผู้ใดอยู่ในตัวเมืองจังหวัดสกลนครก็ได้เป็นห่วงอีพ่ออีแม่อยู่หญิงย่านค่านอนหลับแล้วย่านน้ำมันมาเร็วหั่นนะแต่ว่าโดยปกติน่ะน้ำบ่เคยท่วมดอกจ้าหมู่บ้านฉันเพราะว่าหมู่บ้านฉันค่อนข้างสิอยู่แบบว่าที่สูงอยู่หั่นนะจ้ะห่างจากตัวเมืองก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ โลแต่ก็อดเป็นห่วงบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าน้ำน่ะเวลามามันมาเร็วดิหญิงเอาของเอาของก็บ่ทันเลยแต่ว่าตั้งแต่สามสิบกว่าปีเกิดมาน้ำก็บ่เคยท่วมบ้านฉันดอกจ้าอย่างมากก็แค่ท่วมหัวให้ไปหน้าไปจังสันนะหญิงแต่ว่าป้องกันไว้ติดตามข่าวสารไว้ก็สิรู้สึกอุ่นใจและก็ปลอดภัยกว่าเนาะจ้ะทุกคนส่งข่าวกันได้เด้อจ้ะผู้ใดอยู่อากาศอำนวยอยู่สกลนครก็ได้ทางบ้านของลูกเพจ เอฟ ซี เฮาเด้เนาะจ้ะเป็นจังใดหญิงฝนตกน้ำท่วมน้ำลายกันอยู่บ่ปีนี้ฉันละเว้าแต่น้ำแม่ฉันว่าแรงๆสมพ่อแม่ฉันเบิ่งกล้องวงจรปิดก็ได้หญิงเอ้ยฝนตกเมิดมือเมิดเว้นอีพ่ออีแม่ไปเอาปลาว่าสั่นเนาะค่ะบ้านหญิงเปิ้นก็คือกันนะคะยายสีแล้วจนไปตึกกระดุงได้ปลาหลายหลายหญิงได้ฮอดปลาคอใหญ่กระดุงน้อยแล้วหั่นฉันก็ฝากยายสีซื้อเรียบร้อยจ้ากระดุง <laughs> ให้งบประมาณแม่ไปแล้วก็ให้แม่เตรียมขาเตรียมหยังให้หญิงเอ้ยสั่งกระดุงน้อยไว้ไปปลายเดือนมีหยุดยาววันเข้าพรรษากะสิเมื่อบ้านหาตึกกระดุงเอาคอนเทนต์มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี พุ่นแหละจ้า <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อหญิงคอนเทนต์ฉันตึกกระดุงสั่งกระดุงสั่งเกิบบูทไว้เรียบร้อยแล้วจ้าตำบักหุ่งของเฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าหญิงเอ้ยโคกนี่แซ่บเป็นตะนายแซ่บตายบัดตายบายตั้งแต่เฮ็ดช่องมาฉันยังบ่เคยเฮ็ดดีหญิงตำปูม้าดองนี่หญิงเปิ้นเป็นคนเฮ็ดน้ำดองเตรียมน้ำดองเตรียมปูม้าไว้ปูม้าเหลือมาแต่บ้านหญิงนำไปเล่นบ้านหญิงนำมื้ออาทิตย์ก่อนหั่นจ้ะทุกคนก็เลยสิเอามาตำใส่หมักหุ่งกินกับย่างซี่โครงย่างเครื่องในไก่เนาะจ้ะลวกสินข้าวปุ้นกินกับบัดที่นี่ตายบัดไปค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆน้ำฉันเด้อหญิงอย่าลืมเด้อค่ะสำหรับลูกเพจคนไหนสนใจสั่งซื้อน้ำปลาร้านะคะทักไปสั่งได้ที่เพจโรงงานน้ำปลาร้าของคู่นงโดยตรงได้เลยเด้อจ้ะจะได้โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมจากเพิ่นเลยนะคะให้บอกเพิ่นว่ามาจากเพจกินนัวครัว บ้านๆก็ได้จ้ะทุกคน เพื่อเพิ่นมีโปรโมชั่นมีแคมเปญต่างๆเนาะค่ะ ฉันก็เคยลงไว้เลยดิหญิงเป็นคลิปที่ปักหมุดไว้นะคะ ภาพถ่ายได้ตังสำหรับผู้ใดที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนาะหญิง อยากร่วมสนุกกับเพจเฮานะคะ สามารถไปตามหาน้ำปลาร้าคู่นงแล้วก็ถ่ายรูปกับหน้าร้านแล้วก็โชว์ขวดน้ำปลาร้าส่งมาที่เพจคนละสองร้อยต่อหนึ่งโพสต์เลยเนาะจ้ะคอมเมนต์ไว้ตามคลิปนั้นเลยเด้อจ้ะทุกคนไปติดตามอ่านรายละเอียดร่วมสนุกกันเข้ามาหลายๆเด้อจ้ะเมื่อเขตน่าจะสิ้นเดือนนี้นะคะ ทุกคนรีบเด้อฟ้าวไปหาซื้อหาตำกันจ้ะทุกคนน้ำปลาแดกแซ่บน้ำปลาแดกนัวต้องน้ำปลาร้าคูนงเท่านั้นเด้อหญิงมื้อนี้ไปแล้วเด้อจ้ะทุกคนมากินยั่วเว้านัวหัวม่วนซ้ำนี่แหละค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุน ไปหาตามหาซื้อน้ำปลาร้าถ่ายรูปส่งมาหลายๆเด้อจ้ะร่วมสนุกกันหลายๆคอมเมนต์ไว้แล้วก็ทักแชทเพจเข้ามาได้เลยจ้ะทุกคน